ยิงปืนกันนะครับ วันนี้เราจะมาดู แป๊บแป๊บแป๊บ สวัสดีนะครับคุณผู้ชมวันนี้ผมจะมาแคสเกมยิงปืนกันนะครับ คือแบบว่าเกมนี้ จำชื่อไม่ได้นะฮะ เดี๋ยวเราจะมาโชว์ไก่นะครับ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง เก็บโอ้โห เหี้ยโกง บ้าตายซะ มันก็นี่ยิ่งโหดแท้ๆ เขาใช้ปืนอะไรเอ่ย ดาวกนอฟดาวกนอฟดาวกนอฟ ดาวกนอฟดาวกนอฟข้างหลังพี่ ยืนปั๊มให้เขาเปล่าน้องชาย ทำไมเขาไม่ยิงอ่ะผมงงแป๊บ ยืนให้ไก่ปั๊มเฉยๆนะเนี่ย ยิงใครไม่ได้สักคน นี่นะครับอีกอย่างนี่ก็เป็นด่านใหม่นะครับด่านซ่อนหานะครับ แล้วนี่ก็ เป็นเกมที่สนุกแล้วก็มันเป็นอีกอย่างหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มเกมแล้วครับ เอาละครับตอนนี้3 รุม 2นะครับผมเป็นฝ่ายถูกลุมนะครับไม่ใช่ฝ่ายนู้นลุมเรานะครับ มันก็ไม่ต่างอะไรกันหรอกครับ ครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่นเกมอะไรให้คุณผู้ชมดูนะครับ วันนี้ผม แป๊บ เราต้องซ่อนตัวแบบ แมวงูแมวเซารู้จักปะ งูแมวเซา อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย ตายอะ เลือดไหลเลือดไหลระวังระวังระวัง จะมีใครชนะได้ไหมเนี่ย งงแป๊บระวังเดี๋ยวพี่น้อง ระวังเดี๋ยวพี่น้อง ไปแล้วนะครับเขาใช้ปืนอย่างเท่มากครับ ปัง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  ปัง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  ตายอยากจะตายไหมครับโอ้โห ต่อไปเราจะเป็นฝ่ายชนะนะครับ เราจะมาดูนะครับว่าเขาแคสเกมอย่างสนุกหรือเปล่าหรือไม่นะครับ โอ้ ตายอย่างราบคาบเลยครับ ไม่ต้องกลัวนะครับเหลืออีกคนหนึ่งนะครับ ไปแล้วครับ ช้านั่นแหละพี่น้อง รอใครมาเลยครับ นี่ผมจะใช้โปรให้คุณชมนะครับ มันจะเห็นเป็นขาวแล้ว ดูครับโอ้โห มันกับหยุดที่เกิดจุดกันใหม่ ดูหน้าหน่อย หล่อแค่ไหนเนี่ย งงแป๊บ หน้าหรือหนังเท้านะครับรอ ใส่แว่นก็หน้าตาดีอยู่ครับ ต้องขอขอบคุณเกมนี้นะครับที่ทำให้พวกเรามาสนุกสนุกนะครับ ไม่รู้เขาเขียนอะไรผมก็ส่งไปอย่างนั้นนะครับ เนี่ย มันก็ยืนให้ไก่ปั๊มเหรอเนี่ย โอ้โห ได้ผลละพี่น้อง ผมจะไปทางนี้นะพี่น้อง ผมจะไปทางนี้นะพี่น้อง มีกินผมหรอกร้านทางเนี้ย ผมนะครับไม่ได้กินมัน ไม่ใช่มันไม่ได้กินผม สวยระเบิดตกอ่ะ ไม่นะ เกียดพี่เก็บระเบิดจังเลย จะมาตกอะไรตอนนี้เนี่ย ตกทางโน้นซะเลยโอ้โห ตาย ยิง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 พี่ยิงยิงยิง นี่นะ ต้องไปรีบไปเก็บระเบิดแล้วไม่งั้นอ่ะโอ้โหสองคน ไม่หวังทีมเราฝ่ายเราแพ้ครับ อะไรเนี่ยทำไม ผู้เขาเล่นใหม่นะครับ ขอโทษด้วยนะครับ คลิปนี้พอดีว่ามีอยู่ดีก็มีคนมาด่านะครับ ผมก็ไม่ได้ด่าอะไรไป ผมก็แค่ถามเฉยๆครับว่าด่าทำไม ปัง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 ชนะ โอ้โห นี่นะครับ ก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่เรียกว่ามันมาก โคตรมันอ่ะคุณผู้ชม ไม่รู้จะอธิบายยังไง มันอ่ะ คือแบบว่าตอนนี้ไม่มีอะไรจะพูดนะคุณผู้ชม ผมก็ไม่รู้จะพูดอะไรเหมือนกัน ไม่ใช่มืออาชีพผมก็อย่างนี้แหละ ไม่ใช่มืออาชีพนักแคสเกมที่จะพูดได้ตลอดเวลา โอ้โห ถ้าผมพูดนี่ โอ้โห พูดภาษาอะไรก็ไม่รู้ เจ็บ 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 เบเกลครับ เบเกล มันวางระเบิดไปที่ของเราแล้ว โอ้โห มีสองคน ไม่อะ ไม่ ทำไปได้ ผมต้องไปทางลัด ต้องไปตามลัด จะไปทางลัด ไปทางลัด ระวังนะพี่น้อง มันจะออกมานะพี่น้อง ออกมาปุ๊บนี่ ว่าตกใจแป๊บเลยนะ ปัง อ้าว อ้าว คิดว่าไม่เห็นเหรอว่าอยู่ตรงไหน เยส ชนะเฉยเลยนะครับ 2 ต่อ 2 นะครับคุณผู้ชม ใครจะเก็บระเบิดก็เก็บ ผมไม่เก็บอะ ใครจะเก็บนะ ไปนะครับ เราต้องคุ้มกันผู้มีระเบิดนะครับ เราจะไปสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้นะครับ ตอนนี้ผมก็ไปสุ่มสี่สุ่มห้าคนเดียวนะครับ บอกคนอื่นทำไมวะ ไม่ดูตัวเองเลย โอ้ ไม่ดีเลยเนี่ยเรา อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยโดนหลอยเฉย บ้าไปแล้ว นี่นะครับ เดี๋ยวมีบ่อยคนมานะครับ แล้วก็ยิง ยิง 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 โชว์ โชว์ โชว์หน่อย หลัง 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 โชว์ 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 โชว์หน่อย โอ้โห มีไหม ไม่มีครับ ไม่มี เราต้องโชว์โหดหน่อย เชือดไก่ให้ลิงดูนะครับ ลิงดูนะครับ ไม่ใช่ลิงดู นี่ครับ เราก็ถึงการชนะ โอ้โห รอบล้มเหลวระเบิดซะก่อน โอ้ย ถ้าแพ้นี่ก็ยุ่งเลยนะเนี่ย นี่นะครับ เราก็จะพามาดู เราก็จะพามาดูคนแบบว่า เราจะต้องซุ่มยิงอยู่ตรงนี้ เฮ้ย หลบแป๊บ มีคนเล่นระเบิดอยู่ครับ มาถึงแล้ว อุ๊ย โดนหลอยเฉย มันเห็นครับ มันเห็น ตบ ยิง ยิง มา ก็ทีนี้นะครับ เราก็จะไปจุดที่มีระเบิดนะครับ อย่า อย่า อย่าแพ้นะพี่น้อง แพ้เฉย ไม่น่าแพ้ครับ เอาละครับ วันนี้ผมต้องขอกราบสวัสดีนะครับ เดี๋ยวครั้งหน้าเราจะมาอัดคลิปอื่นกันนะครับ สวัสดีครับ กดช้าจังนี้ สวัสดีครับ